แม่มันจะไปช่วยอะ
ลงไงลูกก็อยากลง
แม่มันขับแล้วแม่มันขับขึ้นที่เดิมแล้ว
ดูสิมันแค่2 เดือนกว่าตัวเกือบเท่าแม่แล้ว แค่ไหนก็ลูก มันออก30 ตุลา วันนี้20 มกราดูสิตัวจะเท่าแม่ละ แบ่งให้น้องกินมั่ง ไม่เหลือให้น้องกินเลยทีนี้น้อง3 ตัว อีนางแม่ก็ แอบมาให้นมไอ้ตัวพี่อีก ลูกตัวเดียวลูกไอ้ท้องแรกไอ้ลูกโทนไอ้แมวโทน ดูสินั่นน่ะพอๆกับแม่เลยอ่ะดูสิดูสิ ตัวนี่ตัวนี้นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่สองตัวที่สามอยู่ใต้สุดเลย ตัวที่สามอู้ตัวที่สามตัวใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ ตัวที่สามใหญ่สุด นอนวันนี้ดีกว่าเด็กๆอ่ะมานอนบนผ้าดีกว่า บนผ้าดีกว่า อ่ะ นอนสนุกนอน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 เอามีคนนะนอนเลยนอนเลย บังน้องมิดเลยไม่เห็นน้องเลยใหญ่กว่าแม่อีกมาดูมุมนี้โตกว่าแม่อีก โอ้ยน้องตัวกระจ้อยหนึ่งหางมันก็โตเท่าน้องแล้ว หางมันใหญ่กว่าน้องอีก ขาวโปรดขาวโปรดไปไอ้ตัวที่สาม นั่น ตัวที่สามก็ไม่เล็กนะ สรุปเลยตัวที่สามตัวที่สองมันเล็กสุดนะพอตามสายตาที่มองตอนนี้ แต่ว่ามันตัวผู้หรือตัวเมียยังไม่ดูไปสะกิดแม่ทำไมล่ะแม่ก็ใช้นมน้องดูสิดูสิ ตัวเองอิ่มท้องแล้วเนี่ย ให้น้องกินนมก่อนอย่าเพิ่งไปหยอกแม่ แม่ให้นมน้องก่อน ไอ้พ่อตื้อๆอยู่ไหนพ่อตื้อๆไปเล่นกับพ่อตื้อๆนะป่ะ ทำที่อยู่มันชอบคาบลูกมาไว้ตรงนี้มันคงจะอึดอัดอยู่ในกล่องเอาทำที อยู่มันโบราณก็ต้องบอกว่าปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ทำให้มันอย่างดีแต่มันชอบอย่างนี้มันอ่ะมันชอบแบบนี้ มันก็กล้ามาอยู่อย่างนี้จะไปห้ามเขาทำไมล่ะบ้านเราเปียโตโมโหลาน เขาชอบอยู่ตรงนี้ตรงมุมบันไดตรงนี้ มันอยู่ในกล่องมันคงจืดอาดนะเนาะ เอา อยากอยู่นั้นก็คาบไป